สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิกนะคะ หัวข้อนี้คือถึงเวลาปลดล็อกชะตากรรมนะ ก็เริ่มตั้งแต่วันนี้เลยนะคะ เริ่มปลดล็อกตั้งแต่วันนี้เลย แต่จะไปถึงเมื่อไหร่นั้นน่ะ แล้วแต่คนนะคะ เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยมันจะมีวิบากกรรมนะที่จะเข้ามาตัดรอนหรือจะเข้ามาปิดกั้นคุณอีกครั้งหนึ่งเนี่ย มันเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ มาดูกันนะว่าชาวพิจิกจะปลดล็อกในเรื่องของอะไรบ้างนะคะ หลังจากปลดล็อกแล้วมันจะเป็นยังไงนะ จะมีชีวิตเป็นแบบไหนยังไง หรือมันจะต้องมีอะไรที่ต้องทำเพิ่มนะคะ เดี๋ยวให้ไพ่เล่าเรื่องแล้วกัน มาดูกันนะคะ ขอพลังงานชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกกันเลย มา พลังงานชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะ ถึงเวลาปลดล็อกชะตากรรมของคุณแล้วนะคะ คุณจะปลดล็อกเรื่องอะไรบ้างนับจากวันนี้เป็นต้นไปมาโอ้ Hermit มาเลยนะคะ The Fool Page of Wands หนึ่งดาบ แล้วก็หกเหรียญนะคะ สุดยอดมากๆสำหรับชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะอ่าเอ่อสิ่งที่คุณจะปลดล็อกนะ แม่หมอจะบอกว่าชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกเนี่ยจะได้ปลดล็อกในเรื่องที่มันค้างคาใจ ไม่ว่าคุณจะค้างคาใจในเรื่องของอะไรก็ตามนะคะ แล้วคุณจะแก้ไขปัญหาได้นะ คุณจะแก้ไขปัญหาได้ คุณจะเห็นทางออกนั้นๆ มันเป็นลักษณะนั้นนะ บางคนนะปลดล็อกเกี่ยวกับเรื่องของการทำสมาธิภาวนาเพื่อบรรลุมรรคผลแบบนี้ ซึ่งการปฏิบัติของคุณมันอาจจะติดอะไรบางอย่างก็ได้ เดี๋ยวคุณจะเห็นแสงสว่างเข้ามา คุณจะปลดล็อกมันได้ แล้วคุณจะเดินเส้นทางถูก บางคนปลดล็อกในด้านจิตวิญญาณ ปลดล็อกการมีอัตตาตัวตนที่สูงแบบนี้นะคะ บางคนเป็นการปลดล็อกพันธะผูกพันนะคะ คุณอาจจะได้เดินในเส้นทางอิสรภาพ เส้นทางปลีกวิเวก เส้นทางสงบสุขในสิ่งที่คุณต้องการ <coughs> มันเป็นลักษณะนั้นน่ะนะคะ คุณอาจจะได้ในเรื่องของการทบทวนตัวเองด้วยนะ อยากมีชีวิตที่สันโดษ เดี๋ยวจะได้นะ บางคนเบื่อสังคม มันเป็นลักษณะที่แบบเบื่อสังคม ไม่อยากเข้าสังคม ก็จะได้รับการปลดล็อกตรงจุดนั้นๆนะ เพื่อไปแสวงหาตัวตน แสวงหาสัจธรรมความเป็นจริงของชีวิตน่ะ มันเป็นลักษณะนี้นะ แล้วติดกับ The Fool ด้วยนะคะ หมายถึงในเรื่องของอิสระการเริ่มต้น เดี๋ยวคุณจะได้ไปนะคะ การเซตศูนย์ใหม่ ชีวิตคุณจะเซตศูนย์ใหม่ ปลดล็อกจากอะไรก็ตามที่มันเป็นภาวะที่ทำให้คุณขุ่นมัวมืดมน สภาวะที่มันไม่สดใส นะคะ คุณจะเป็นเฉกเช่น The Fool เหมือนฟ้าวันใหม่นะคะ จะเป็นลักษณะฟ้าวันใหม่ ความสดใสแสงส่องจ้าเลยเห็นไหมแสงสว่างจ้าส่องลงมาชีวิตของคุณ เนี่ยมันเป็นแบบนั้นนะ คุณจะมีชีวิตชีวาขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง คุณจะมีชีวิตชีวา คุณจะได้เติบโตในเรื่องใหม่ๆนะ พัฒนาศักยภาพตัวเอง ทำตามที่ที่ ตัวเองต้องการ โดยที่มันเป็นอิสระและไม่ผูกมัดและไม่ยึดติดกับใดๆนะคะ ความคิดความรู้สึกจะสดใสมองโลกในแง่ดีมีความสุขมากขึ้น <coughs> อันนี้คือสิ่งที่คุณจะได้ปลดล็อกนะคะ ปลดล็อกในเรื่องของการเรียนรู้นะ การเรียนรู้การพัฒนาตัวเอง การเพิ่มศักยภาพให้กับตัวเอง การต่อยอดนะคะ คุณจะได้ปลดล็อกตรงนี้ บางคนก่อนหน้านี้จะไปไม่ได้ไป จะเริ่มไม่ได้เริ่ม จะทำไม่ได้ทำ มันเป็นลักษณะนั้น เดี๋ยวคุณจะฝ่าฟันจนได้ชัยชนะกลับมา คุณจะทำได้ อืม นะคะ ไม่ว่าเรื่องนั้นๆจะเป็นอะไร แบบนี้เป็นต้นนะ อืม ปลดล็อกจากการถูกขอให้ช่วยเหลือ แบบนี้บางครั้งมันเป็นภาวะที่คุณอึดอัด คุณไม่ได้อยากจะช่วยเหลือนะ คุณอาจจะไม่ได้พร้อมหรือใดๆก็ตามนะ คุณอาจจะได้ปลดล็อกจากจุดจุดนี้ เออ โล่งอกไปที โล่งใจไปที แบบนี้ก็ได้ด้วยนะคะ แต่อีกอย่างหนึ่งมันคือการได้รับการช่วยเหลือ มันก็เป็นไปได้เหมือนกัน อืม ที่คุณจะได้ปลดปล่อยตรงนี้ เหมือนกับว่าคุณรอคนมาช่วยเหลือคุณนานมากแล้วอะนะคะ ได้มีสักที มาสักที อะไรอย่างเงี้ย รอคนช่วยเหลือ มันก็เป็นไปได้ <coughs> ไพ่เนี่ยมันสลับกลับกันได้นะคะ เออ เนี่ยการปลดล็อกของคุณค่อนข้างที่จะมีคุณค่ามากๆนะสำหรับ เอ่อ ชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิกเนาะ ถือว่ายอดเยี่ยมเลยนะคะ อืม ปลดล็อก พลังทางความคิดนะคะ ได้ปลดล็อกในเรื่องของความคิดด้วย อืม คุณจะได้ไอเดียใหม่หรือการพิชิต พิชิตอะไรบางอย่างอะที่ทำให้คุณได้ชัยชนะกลับมา ปลดล็อก ความที่มันไม่ชัดเจน มันจะชัดเจนขึ้น ความจริงมันจะเปิดเผย เออ อะไรแบบนี้นะ สำหรับบางคนชะตากรรมมัน มันมืดมัว มันยังไม่ชัดเจน มันยังตัดสินใจอะไรไม่ได้ มันคลุมเครือ แม่หมอจะบอกเลยว่าคุณจะชัดเจนมากขึ้น ทั้งความคิดการกระทำและการตัดสินใจ อืม มันจะเป็นในลักษณะนั้น นะ ความเข้มแข็ง ความมุ่งมั่น ไอเดียใหม่ๆ นะ มันเป็นแบบนี้ พลังทางความคิด พลังชนะอุปสรรค อืม มันเป็น มันเป็นลักษณะนี้นะคะ ปลดล็อกในเรื่องของปัญหาต่างๆ ที่คุณจะต้องแก้ไข แล้วคุณจะสามารถทำและเริ่มโครงการหรือเริ่มสิ่งใหม่ๆได้ในทันที มันเป็นแบบนั้น อืม อันนี้คือการปลดล็อกของคุณก็คือดีเยี่ยมมากๆนะ ห้าใบแรก มาดูกันต่อนะคะ <coughs> ถึงเวลาปลดล็อกชะตากรรมของชาวพิจิกแล้วนะ คุณจะปลดล็อกเรื่องอะไรอีกมาดูกัน นับจากวันนี้ไปเลยนะ แล้วก็นับจากวันนี้ไปอย่าทำสิ่งผิดศีลผิดธรรมนะคะ เพราะฉะนั้นมันจะไปสร้างวิบากกรรมอะเข้ามาล็อกคุณอีกนะเออสองดาบ หกถ้วยสองดาบแปดดาบ อ่า แล้วก็เป็นจัดเมนต์นะคะ แล้วก็สามถ้วยสุดยอดมากๆ <coughs> ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะแม่หมอจะบอกว่าบางคนปลดล็อกเกี่ยวกันในเรื่องความสัมพันธ์ในครอบครัว ความรัก ความไม่เข้าใจเอ่อการสื่อสารที่ไม่เข้าใจ เดี๋ยวมันจะได้มีการรื้อฟื้นมาใหม่ได้กลับมาพูดกันได้กลับมาคุยกันนะมันเป็นลักษณะนั้นนะมันเป็นลักษณะของการ ปิดกั้นความขัดแย้ง ความสับสน การไม่กล้าคิดไม่กล้าตัดสินใจแม่หมอบอกแล้วว่าคุณจะกล้าตั้งแต่ใบหนึ่งดาบขึ้นมาแล้วนะคะคุณจะปลดล็อกความความสับสนความมืดมัวกลายเป็นความสว่างความชัดเจนมันจะเกิดขึ้นนะคะหลุดพ้นจากสองดาบนี้หลุดพ้นจากสถานการณ์ที่มัน ไม่รู้จะเอายังไงเอ่อสถานการณ์ที่มันมืดมนมืดมัวมันเป็นแบบนั้นนะคะเอ่อแล้วก็อย่างที่บอกไปว่ามันก็ไปเกี่ยวข้องกับในเรื่องของครอบครัวด้วย นะ ปลดล็อกความสัมพันธ์อะปลดล็อกความสัมพันธ์ที่มันเป็น toxic มันกันทะเลาะเบาะแว้งหรือมันเป็นอะไรก็ตามที่มันไม่ดี นะคะอืมก็ ตรงนี้เนี่ยจะทำให้มีความสุขมากขึ้นปรองดองเอาใจใส่ดูแลกันมากขึ้น เหมือนรื้อฟื้นความสัมพันธ์นะแบบนี้ก็ได้รื้อฟื้นความรู้สึกดีๆนะที่เคยมีให้กันในอดีตเหมือนตอนคบกันใหม่ๆตอนมีครอบครัวกันใหม่ๆเนี่ยมันก็จะ แก้ได้นะกลับมามีความสุขกันอีกครั้งหนึ่ง <coughs> นะมีสองดาบมีแปดดาบขึ้นมาเห็นไหมการได้ปลดล็อกอะไรก็ตามที่มันพัวพันพันธนาการคุณนะคะแม่หมอบอกแล้วว่าเดี๋ยวคุณจะได้เป็นอิสระเนาะเออปัญหาการผูกพันพันธนาการนะมันก็จะหลุดออกนะคะการถูกปิดกั้นหรือใดๆก็ตามที่มันเป็นสิ่งที่มันค่อนข้างที่จะแย่มากๆนะคะสำหรับในชีวิตของคุณเนี่ยนะมันมืดแปดด้านนะ มันมืดแปดด้านมันทำอะไรไม่ได้มันมีข้อจำกัดบ้างล่ะเดี๋ยวคุณจะถูกปลดล็อกจากชะตากรรมที่มันถูกควบคุมตรงนี้ทั้งหมดเลยบางคนถูกกักขังหน่วงเหนี่ยวถูกควบคุมใช้ชีวิตภายใต้ภาวะความกดดันเจอวิกฤตนะโดนบูลลี่นะคะเอ่อมืดแปดด้านนะมันเป็นลักษณะมืดแปดด้านนะหาทางออกไม่เจอเลยนะไม่รู้จะทำอะไรยังไงจำใจจำทนนะปลดล็อกจากภาวะที่จำใจจำทนปลดล็อกจากการที่อยู่กับอะไรที่มันเราไม่ชอบเราอึดอัด เราถูกควบคุมเออแบบเนี้ยนะคะหรือถูก เขาเรียกว่าอะไรนะ เอ่อ อะไรทางร่างกายอ่ะแบบ อืม นั่นแหละ แบบถูกกักขังอ่ะ มันเป็นลักษณะนั้นนะ จะถูกปลดปล่อยออกมานะคะ ความจริงต่างๆจะปรากฏ อะไรก็ตามที่มันเคยมีเงื่อนงำปิดบังมานาน อย่างที่แม่หมอบอกไปแล้ว เดี๋ยวคุณจะได้รับการเยียวยานะ รักษากายใจ แบบนี้ มันเป็นการฟื้นคืนชีพ มันเป็นการเกิดใหม่ มันเป็นไพ่ปาฏิหาริย์แบบนี้ แล้วติดกับสามถ้วยด้วยนะคะ ชัยชนะความสุขความสำเร็จจะประดังประเดเข้ามา อืม บางคนนะได้ปลดล็อกกับในบางคนทำงานเป็นทีม ปลดล็อกกับเพื่อน ไม่คุยกันไม่พูดกัน มีเกณฑ์จะกลับมาคุยกันนะ จุดนี้เนี่ยไม่ใช่จะเป็นเฉพาะเพื่อนอย่างเดียวความรักด้วย ความรักครอบครัวเพื่อน พี่น้องหรือใครก็ตามแต่ที่มันเคยมีปัญหามันปิดกั้นกันไว้ มันบล็อกกันไป มันไม่คุยกัน มันไม่สื่อสารกัน มันจะได้กลับมาคุยมาพูดกัน มันจะมีการให้อภัยกัน แล้วคุณก็จะตื่นรู้ด้วยนะคะ คุณจะตื่นรู้แล้ว แล้วชาวพิจิกจะปล่อยวางจากอดีตได้ดีมากๆเลยทีเดียวนะคะ ความสุขความสดใสแรงบันดาลใจนะ มันจะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง <coughs> เป็นลักษณะนั้น หรือแม้แต่กระทั่งการได้ร่วมมือร่วมใจ อ่า แบบนี้ก็จะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ มันจะเป็นช่วงเวลาของความสุขเรื่องของความน่ายินดี มันก็จะเกิดขึ้น อืม นะ เรียกว่าสวยงามนะคะ สำหรับชาวพิจิก มาดูกันอีกหนึ่งสำรับนะคะ มาดูซิสำรับนี้จะบอกอะไร <coughs> สำรับนี้นะ เดี๋ยวมาดูว่า <coughs> หลังจากที่คุณปลดล็อกชะตากรรมเรื่องพวกนี้ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ชีวิตคุณจะเป็นยังไง จะสดใสแค่ไหนนะคะ เออ ชีวิตคุณจะเป็นยังไง จะสดใสแค่ไหนแบบนี้มาดูกันนะคะ โอ้โห บรรยากาศดีมาเลย ทุเลามาเลยนะคะ อ่า อันนี้เสื่อมถอย เดี๋ยวมาว่ากัน เอ่อ ปล่อยของเลยนี่ แล้วก็ผู้อยู่เบื้องหลังนะคะ <coughs> แม่หมอจะบอกว่านะ เมื่อชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกได้รับการปลดล็อกชะตากรรมอันที่มันเป็นวิบากขวากหนามตรงนี้แล้วเนี่ย คุณจะสุขสบายเลยนะ คุณจะนอนหลับเป็นสุขมากขึ้น คุณจะมีความสุขกับการใช้ชีวิตมากขึ้นนะ คุณจะไม่มีลักษณะของการหวาดระแวง อะไรใดๆในจิตใจเลย มันเหมือนกับว่าชีวิตของคุณมันปลอดภัยมากขึ้น มันหลับสบาย มันหลับเป็นสุข ตื่นเป็นสุข ชีวิตเป็นสุข หลายๆเรื่องก็ทุเลาเบาบางนะคะ เป็นหนี้เป็นสินก็มีเกณฑ์การคลี่คลายนะคะ อาจจะหนี้สินอาจจะไม่หมดแต่มันเบาขึ้น หรือว่ามันหมดเลยก็ได้นะคะ แม่หมอมองว่ามันมีบางอย่างมาช่วยคุณ นะ มีบางอย่างมาช่วยคุณให้ทุเลาเบาบาง จะเป็นคนก็ได้ จะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้นะคะ ที่เข้ามาช่วยเหลือนะ ไพ่ถดถอยที่มันขึ้นมาเนี่ย แม่หมอจะต้องบอกว่า เออ เวลาเรา สิ่งดีๆมันเกิดขึ้นกับเราแล้วเนี่ยนะคะ พยายามทำบุญเพิ่มนะคะ เพราะว่าชีวิตของเรามันสามารถถอยกลับได้ตลอดเวลาเนื่องจากกรรมเก่าเรามีนะ กรรมจากอดีตชาติ กรรมจากปัจจุบันชาตินี้นะคะ ที่เราเคยทำกรรมไว้ มันจะเข้ามาส่งผลให้เราเมื่อไหร่ก็ได้ เมื่อเวลาที่บุญเรามันลดน้อยถอยลง กำลังบุญมันน้อยลง กำลังบารมีมันน้อยลง นะ คุณจะ คุณจะเขาเรียกอะไรนะ จะเริ่มกลับมามีปัญหาอีกครั้งหนึ่งอ่ะ มันจะเป็นแบบนั้นนะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย สิ่งที่ไพ่อยากบอกคือทำความดีมากๆ ความดีตรงนี้ไม่ว่าจะทำต่อหน้าหรือทำลับหลัง จะมีคนเห็นหรือไม่มีคนเห็น ทำมันไปเถอะ นะคะ ทำมันไปเถอะแบบนี้เป็นต้นนะ ชีวิตของคุณอีกอย่างหนึ่งนะ ก็ จะ โดดเด่นมากขึ้นด้วย นะ หลังจากปลดล็อกไปแล้วชีวิตจะโดดเด่นนะ ทำอะไรก็จะมีคนเห็นหัว มันเป็นลักษณะนั้น ก่อนหน้านี้ ทำความดีไม่มีใครเห็น ไม่มีใครชอบ ไม่มีใครรู้ว่าผลงานนี้เป็นของคุณหรือใดๆก็ตามนะ แต่หลังจากนี้ไปจะมีคนรู้มีคนเห็น คุณจะได้ใช้ศักยภาพของคุณออกมาได้อย่างเต็มที่นะ หลังจากปลดล็อกแล้วเนี่ย คุณจะมีพลังมากๆ คุณจะมีพลังกายพลังใจ พร้อมที่จะต่อสู้ พร้อมที่จะสรรสร้างนะ ศักยภาพความรู้ความสามารถความสำเร็จใดๆเนี่ย มันจะพลั่งพลูออกมาจากในร่างกายของคุณ จากจิตจากใจของคุณ ที่คุณเคยมีนะ ความเก่งอะ ความเก่งที่คุณเคยมี พอคนเราอะกำลังใจมันดีปุ๊บอะ มันก็พร้อมใช่ไหม พร้อมที่จะ เปล่งพลังออกมา เออ พร้อมที่จะแบบ ใช้ของเก่าความสามารถพิเศษความรู้ออกมาแบบนี้ให้ประสบความสำเร็จ มาดูกันต่อนะคะ ปลดล็อกแล้วชีวิตจะเป็นยังไงนะคะ ชาวพิจิก จะมีอะไรดีๆเข้ามานะ หลังจากปลดล็อกละ ฉุด บรรยากาศไม่ดี พลังสถิต โอเค ต้นไม้มงคล แล้วก็สัญญา สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะ หลังจากที่คุณถูกปลดล็อกแล้วนะ คุณเร่งทำบุญตั้งแต่วันนี้เลย วันที่คุณทำฟังคลิปเนี่ยนะคะ ไพ่ใบนี้บอกไม่ใช่แม่หมอบอกนะ ไพ่มันจะขึ้นมาแม่หมอถึงจะพูดนะคะ ถ้าไม่ขึ้นไม่พูดนะ เนี่ย พลังสถิต ไพ่ใบนี้เป็นใบโพเห็นไหม นี่คือการ สร้างพลังบุญพลังบารมีขึ้นมานะคะ เออ ให้คุณทำมันขึ้นมา นะแม่หมอจะบอกเลยว่าสร้างบุญสร้างบารมีขึ้นมา แล้วคุณจะอยู่เย็นเป็นสุขอุดมสมบูรณ์นะการค้าการขายเจริญรุ่งเรือง จะเซ็นสัญญาจะติดต่อทุกสิ่งทุกอย่างจะจะเจอกัลยาณมิตรที่ดีจะเจอเขาเรียกอะไรนะพันธสัญญาที่ดีเอ่อหุ้นส่วนที่ดี มันจะเป็นในลักษณะนั้น เพราะว่าสิ่งที่แม่หมอเห็นเนี่ยใบแรกมันขึ้นว่าฉุดขึ้นมาแล้วบรรยากาศไม่ดีมันขึ้นมาแล้วนะเพราะฉะนั้นเราเนี่ย ต่อให้ปลดล็อกไปแล้วมันจะสามารถกลับมาได้อีกนะด้วยเวรกรรมที่เรายังมีบางทีมันยังใช้ไม่หมด คุณต้องแผ่เมตตาบ่อยๆ แผ่เมตตาให้กับเจ้ากรรมนายเวรทำสิ่งดีๆไว้นะคะ แล้วสิ่งที่ไม่ดีจะฉุดคุณลงมาไม่ได้ อืมผู้ชายคนนี้ใส่เสื้อสีขาวนะคะ บ่งบอกถึงคนที่มีจิตใจบริสุทธิ์ สิ่งที่ไม่ดีก็ฉุดลงไปไม่ได้ แต่เขาพยายามฉุดอยู่ไหมพยายามฉุดอยู่ พยายามดึงอยู่ แต่ทำไม่ได้แบบนี้นะคะ แล้วก็เอ่อเนี่ยบางทีเนี่ยมีล้อเล่นงานอยู่นะ นะพอปลดล็อกไปแล้วเขายังเขาทำอะไรคุณไม่ได้ถูกไหมพอมันปลดล็อกชะตากรรมไปแล้วเขาทำอะไรคุณไม่ได้ สิ่งที่ไพ่บอกคือคุณต้องเร่งทำความดีเพราะเมื่อไหร่ที่ผลผลบุญผลบารมีความดีคุณหมดปุ๊บไอ้ที่มันลอยอยู่รอบข้างเนี่ย มันจัดการเลย ไอ้ที่มันฉุดอยู่เนี่ยมันดึงลากคุณลงมาเลยเนี่ยมันเป็นลักษณะนั้น อันนี้ก็คือสิ่งหนึ่งที่ไพ่บอกนะคะ อืมนะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ สร้างคุณงามความดีไว้เยอะๆนะ โอเค แม่หมอก็ขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้นะคะ เป็นคลิปสั้นๆเนาะก็ขอบคุณนะคะสำหรับ การกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ คอมเมนต์หัวใจนะ ขอให้คุณมีความสุขและโชคดีเจริญรุ่งเรืองสวัสดีค่ะ